จากชีวิตเด็กกิจกรรม สู่ศิลปินเสียงคุณภาพ แพท Klear เปิดใจครั้งใหญ่ในรายการเกิดมาเว่า กับเบื้องหลังชีวิตที่เต็มไปด้วยอุปสรรคและความเจ็บปวด โดยเฉพาะความรักที่ทำให้เธอเคยเกือบเลิกทำวง และต้องเผชิญกับสถานะมือที่ 3 โดยไม่รู้ตัว จากประสบการณ์เหล่านี้กลับกลายเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างผลงานเพลง ที่ตีแผ่ความรู้สึกอย่างลึกซึ้ง และทำให้คนฟังรู้สึกอินสุดหัวใจ แพทเผยถึงอดีตความรักที่เจ็บสุดในชีวิต เมื่อเคยคบกับผู้ชายคนหนึ่งที่ภายนอกดูใส่ใจดูแล แต่สุดท้ายกลับพบว่าเขาแต่งงานแล้ว และกำลังจะแยกทางกับภรรยา แต่กลับมาหลอกให้เธอเชื่อว่าเขาโสด เรื่องนี้ทำให้เธอเจ็บปวดอย่างหนัก เพราะไม่ได้ตั้งใจเป็นมือที่สามและต้องเผชิญกับความรู้สึกสับสน โกรธ และเสียใจที่ถูกหลอก ความสัมพันธ์นั้นจบลงพร้อมกับน้ำตา และแหวนหมอนที่เธอไปคืนด้วยมือตัวเอง เหตุการณ์ครั้งนั้นกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพลง เจ็บให้พัง ที่สะท้อนความรู้สึกของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ต้องเลือกจะรักตัวเอง และปล่อยให้ทุกอย่างพังลงเพื่อเริ่มต้นใหม่ นอกจากนี้แพทยังพูดถึงการมีลูกสาว น้องเรอารฎา วัย 6 เดือน ที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตเธอโดยสิ้นเชิงทำให้เธอกลายเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนขึ้น เข้าใจชีวิตมากขึ้น และรู้จักดูแลตัวเองเพื่อลูก โดยในช่วงตั้งครรภ์เธอยังรับงานจนถึงเดือนที่ 7 เพราะเชื่อว่าการมีความสุขในการทำงานส่งผลดีต่อลูกในครรภ์ และแม้จะมีหน้าที่แม่เพิ่มขึ้น แต่เธอก็ยังไม่ละทิ้งเส้นทางศิลปิน เรื่องราวของแพท Klear ไม่เพียงสะท้อนพลังของผู้หญิงที่เข้มแข็ง แต่ยังเป็นบทเรียนของความรักที่ทำให้เราต้องกล้าเผชิญกับความจริง รู้จักคุณค่าของตัวเอง และเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลังสร้างสรรค์อย่างแท้จริง